ซื้อรถมือสองลูกค้าจะดูที่ไหนตรงไหนบ้างนะครับ แนะนำคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับ วันนี้นะครับผมพามานะครับวิธีนะครับดูรถยนต์มือสองนะครับ เคยทำสีไหมหรือว่ารถสภาพนี้ เราจะดูยังไงนะครับ วิธีดูรถยนต์มือสองที่ลงขายกันดูสีดูยังไงไปผมวันนี้นะครับ ผมพามาดูนะครับ ดูสีรถนะครับ ลูกค้าดูครับความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างตัวนี้เคยทำสีกันชนหน้ามานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ความแตกต่างก็จะมีบอกนะครับ นี่กันชนหน้ามาเคลียร์แต่ไม่ชนหนักนะครับ ลูกค้านี่ไม่ชนหนักนะครับ กล้องมันจะเห็นมองเห็นได้ชัดนะครับ เนี่ยให้มองดูสองตัวเนี้ยนะครับ เห็นไหม ความแตกแยก แต่ถ้าเกิดว่า ดูตื้นลึกหนาบางเราก็ต้องดูที่ฝากระโปรง แสดงว่าฝากระโปรงนี่ก็เป็นฝากระโปรงเดิมไม่มีชนนะครับ อันนี้ก็ธรรมดานะครับ มีรอยเฉียดรอยอะไรบ้างธรรมดานะครับ ในการที่จะต้องได้ทำสีนะครับสองนะครับ ลูกค้าให้สังเกตมองจากด้านมุมหน้าไฟนะครับ แล้วก็มองไปถึงท้ายนะครับ ถ้ามีรอยหยักรอยคลื่นเนี่ย แสดงว่านะครับมีการทำสีมานะครับ แต่ถ้าทางเต็นท์หรือว่าคนที่ขายบอกว่าทำสีมาก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากฝึกดูนะครับ ฝึกดูก็มองไปข้างหน้าท้ายรถนะครับมันไม่มีรอยคลื่นนี่คือสีเดิมนะครับ ลูกค้าไม่มีรอยคลื่นเลยเนี่ยผมพาไปดู นะครับ อย่างนี้ ผม คันนี้ผมเพิ่งล้างผมว่าจะรีวิว ผมก็เลยลืมเราไปตากไอ ตัวเปิดมันสกปรกหน่อยผมก็ฉีดล้างพอดีมันมีแดดนะครับ เนี่ย แล้วเราก็มาดูด้านท้ายนะครับส่องด้านท้ายไปอีกนะครับ มองใช้ตาเปล่านะครับ แล้วก็มองไปด้านหน้าถึงไฟหน้านะครับ ถ้ามีรอยเป็นคลื่นหรือเป็นหยักๆนะครับ แสดงว่ารถเนี่ยเคยเคลียร์สีมานะครับ ไม่ชิ้นใดก็ชิ้นหนึ่งก็ให้สังเกตดูมองไปเรื่อยๆยาวๆนะครับคันนี้ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ลูกค้าฝั่งนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ แล้วมาดูด้านท้ายนะครับ ตัวด้านท้ายนี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ให้สังเกตดูท้ายอย่างเงี้ยนะครับ มองไปลักษณะอย่างเงี้ย ตรงมีรอยถ้ามันมีรอยทำมันจะเป็นรอยสีโป๊แล้วก็เป็นรอยหยักๆนะครับ มันจะไม่ค่อยเนียน แต่ถ้าทำสีบางๆหรือว่าอาบน้ำเนี่ยก็ จะแทบไม่เห็นนะครับ ลูกค้าอ่ะเรามาดู ด้านท้ายถ้าชนหนักนะครับ หมุนเป็นอาร์คก็นี่ ก็หนักนิดนึงก็หมายถึงว่าหมุนเป็นอาร์คนี่หายไป โครงสร้างตัวนี้หายไปนะครับ อันนี้ไม่มีชนนะครับ ลูกค้า อันนี้ไม่มีชนเนี่ยผมให้ดูนะครับ นี่ ไล่เข้ามา หมุดเป็นอาร์คนะครับ นี่เห็นไหมสองหมุด ของโตโยต้าของยี่ห้ออื่นก็จะมีอาร์คโรงงานเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ลูกค้า อาร์คโรงงานเนี่ยวิธีดูรถนะครับโอเคผ่านไป แล้วเรามาดูฝั่งนี้พอมาดูฝั่งนี้เนี่ยลูกค้า เราก็มองจากท้ายไปหัวรถนะครับ ว่ามีรอยคลื่นรอยหยักไหมนะครับ ตามที่ผมมองนะครับ ไม่มีนะครับ ลูกค้าคันนี้ไม่เคยทำสีแน่นอนบางๆ แต่ริ้วรอยนี่มีนะครับมีเห็นไหม ลูกค้า แต่มันไม่ชัดนะครับ นี่ อันนี้ผมใช้กล้องแบบ อย่างดีส่องให้ลูกค้าได้ดูเลย รอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ลูกค้านี่บางเดิมนะครับ ลูกค้าเดิมบางเลย เนี่ย พอดูจากท้ายเสร็จนั้นปุ๊บเราก็มาดูฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ก้มมองนะครับ ดูจากหัวไปท้ายนะครับ วิธีดูรถนะครับ ว่าทำสีมาไม่ทำสี หรือว่ามีการ เบื้องต้นนะครับ ลูกค้า ต่อไปเราไปดูตรงไหนนะครับ เราก็ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับ แล้วเราจะดูตรงไหนบ้างนะครับ นี่เลยก่อนอื่น นะครับ ถ้ารถปีใหม่ๆหน่อยนะครับ ก็อย่าให้มีรอยขยับน็อตก็แล้วกันนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ลูกค้าน็อตขยับเดิมรถเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงไม่มีการทำนะครับ ส่วนน็อตตัวห้องเครื่องไม่มีการรั่วซึมนะครับนี่ใหม่ๆสวยๆเขาใส่ท่อแต่งมานะครับนี่ท่อแต่งมา ใส่เทอร์โบมาในตัวนี้มานี้นะครับ อันนี้ก็จะเสียงไพเราะหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แต่งอะไรมากมายแค่ท่อไอเสียนะครับ ตัวที่สอง เราก็มาดูคานหน้านะครับคานหน้าของรีโวเนี่ยก็จะไม่มีตัวเลขแล้วนะครับ มันจะไม่มีตัวเลขแล้วนะครับ ไปดูกันกับผมนะครับ RL นะครับ L เห็นไหม จะอยู่นี่จะไม่อยู่ตรงโครงแล้ว มันจะไม่อยู่โครงหน้าแล้ว มันอยู่ไฟหน้าแล้ว จะอยู่ด้านนี้แล้ว นะครับ ตัว R นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ลูกค้าของวิโก้แชมป์วิโก้รุ่นแรกก็จะมีนะครับ RL อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็มองหมุดเม็ดอาร์คด้านนี้ด้วยนะครับ วิธีดูรถมือสองนะครับ นี่ หมุดเม็ดอาร์คมันชนหน้ามาไหมลึกไหม นะครับ มาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ไม่มีการชนนะครับ ไม่มีการชนแน่นอน ผมการันตีนะครับ ไม่มีการชนหน้าแน่นอน แต่ว่าการชนหน้านี้เคยทำสีมาไหมเคยนะครับ เคยเคลียร์มานะครับ อาจจะบางๆนะครับ ลูกค้าอาจจะบางๆเนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้ไม่ก็ไม่ได้ แทบจะมันเป็นพลาสติกอะตัวหน้าตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ เนี่ย ตัวนี้พลาสติก ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ มันจะต่างกันเวลาทำสีมันก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ รีโวตัวนี้ปี 2015 นะครับ หรือปี 58 นะครับ รถคันนี้ก็ได้ อายุ 8 ขวบนะครับ วิ่งได้แสนกว่าโลนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ เอาจะไปดูตรงไหนบ้างก่อนอื่นนะครับ ลูกค้า ก็น้ำหล่อเย็นนะครับโอเคไหมพอรถปีใหม่ๆ น้ำหล่อเย็นไม่ควรจะดำคล้ำนะครับ น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ก็น่าจะใสนะครับ อันนี้ให้ดูพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ รถที่ดูแลรักษาดีก็มีหม้อน้ำกับน้ำมันเบรกนะครับ ที่จะคงความสวยอยู่นะครับ ก็ให้สังเกตดูตรงนี้ด้วยนะครับ ลูกค้า เสร็จแล้วค่อยไป ดูคัสซี ดูคัสซี นะครับ ตัวนี้อย่างเช่นเราก็ก้มเข้าไปดูมองดูคัสซีนะครับ ลูกค้าเนี่ย มันมีรอยผุรอยอะไรไหมคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ ลูกค้าเพิ่งล้างนะครับ ก็ไปมองดูคัสซีนะครับ เสร็จแล้วเปิดประตูเข้ามา สิ่งที่สำคัญนะครับก็จะเป็น ตัว นะครับตัวคานเสาบนนะครับถ้ารถมันคว่ำมันชนมันหงายท้องตีลังกามา ยังไง มันต้องมีตรงนี้นะครับถ้ามันไม่มีอ่ะแสดงว่ามันตีลังกามานี่หมุดเม็ดอาร์คโรงงานจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันมี เม็ดอาร์คโรงงานที่เขา สมมติว่าเขาทำ ตะแคงคว่ำมาใหม่เขาทำเนียนมากนะครับก็ต้องให้สังเกตดูดีๆนะครับให้สังเกตดูดีๆไอเราก็สังเกตอยู่ประมาณนี้นะครับนี่คืออาร์คโรงงานแน่นอนนะครับนี่ อาร์คโรงงานเพราะว่ามันไม่มีสีแต้มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางทีมันก็ มีไม้หล่นใส่อะไรบ้างก็อาจจะเคาะนิดนึงนะครับเราก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องดูเยอะๆหน่อยนะครับ เนี่ยไม่มีอันนี้ไม่เคยทำนะครับ น็อตมาดูนะครับ ทุกครั้งนะครับเนี่ยเดี๋ยว จริงให้ดู ทุกครั้งเวลาซีลเนี่ยซีลโรงงานจะหยิกได้นะครับมีซีลขอบประตูทุกที่ครับหยิกได้หมดถ้าหยิกไม่ได้ก็เคยทำมาแค่นั้นนะครับบางทีไม่ทนหนักน็อตไม่ขยับนะครับนี่ดูน็อตตัวนี้ไม่ขยับนะ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ อันนี้ยังไม่ทำความสะอาดนะครับลูกค้าก็สกปรกหน่อยนิดนึงนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทำการล้างนะครับจะทำการล้างส่วนตัวนี้นะครับเปิดออกง่ายๆเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเอาไปล้างนะครับนี่มันสกปรกเนี่ยผมเอาไปตากไว้นะครับลูกค้า ไม่รู้จะทำอะไรวันนี้วันอาทิตย์นะครับแล้วก็ ครึมๆก็เลยถอดตัวนี้มาล้างก่อนนะครับผมล้างทำความสะอาดดูนะครับนี่ เราก็จะทำความสะอาดให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวดูดฝุ่น ขัดขี้ไคลสวยๆให้กับลูกค้าได้ดูนะครับ ในการดูรถนะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็ดูหลังคานะครับดูหลังคาต่อมาดูหลังคามีรอย ถ้าทำสีมามันจะมีสีแรดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว กล้องก็ ปรับอัตโนมัตินี่มันจะมีเป็นสีทำให้เรามองเห็นคันนี้ไม่มีนะครับบางๆนะไม่มี ต่อไปนะครับเราดูตัวตนของรถแล้วนะครับเราก็ทดสอบการขับขี่ ขับดีไหมโอเคไหมติติงได้นะครับถ้าใครนะครับที่อยากจะ ดูรถมือสองยังไม่ค่อยเก่งนะครับก็ฝึกดูไปตามผมไปด้วยก็ได้นะครับนี่หมุดเป็นอาร์คด้านหลังนี่ก็สำคัญนะครับนี่ ถ้ามันไม่มีก็แสดงว่าเขาทำสีมาตรงนี้อย่างนี้นะครับเนี่ย ตัวโครงสร้างตัวอะไรเนี่ย ก็ คันนี้บอกว่าเลยว่าหัวตัวตนได้เดิมมีกันชนหน้านะครับน่าจะอยู่เคลียร์ฝั่งนี้นะครับนี่น่าจะเก็บนิดงานนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยเนาะเนี่ยประมาณนี้เขาปัดอาจจะสีจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับลูกค้านี่เห็นไหมปึ๊บ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านี่ก็แทบจะไม่ มองไม่เห็นนะครับอันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่ามันต้องทำอยู่แล้วรถมือสองนะครับไม่ใช่ ใครที่จะไม่ทำเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีนะครับบางคันที่ไม่ทำเลยนะครับเรามาดู คันนี้ นะครับ 157,000 กว่ากิโลนะครับ นี่ มันฝุ่นค่อนข้างเยอะหน่อยนิดนึงนะครับ ลูกค้า ฝุ่นค่อนข้างเยอะหน่อยนิดนึงเราก็จะได้ทำความสะอาดนี่เข้ามาใหม่นะครับ ลูกค้าเข้ามาใหม่ เดี๋ยวจะได้ดูดฝุ่นทำความสะอาดดู นะครับ แต่เก็บฝั่งนี้เราก็ดูเหมือนกันนะครับ ลูกค้าเนี่ยแกะออกมาเลยเขาไม่ว่าครับเต็นท์รถเขาไม่ว่า ให้บอกเขาว่าอยากดูตะเข็บก็เปิดได้ดูได้เลยนะครับ เนี่ยเปิดดูได้เลยไม่ต้องอายนะเพราะเราจะซื้อรถนะครับ ขนาดผักเรายังหยิบเลยนะครับ ขนาดผักเรายังหยิบมาดูว่ามันช้ำไหมมัน สวยไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ทำไมเราซื้อรถราคา200,000 300,000เราไม่กล้าทำ นะครับ ก็ให้ลูกค้า พิจารณาแค่นี้เครื่องดีนะครับ ลูกค้า เครื่องแห้งดี น็อตไม่ขยับเลยนะครับน็อตไม่ขยับเลย ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ลูกค้า อันนี้เขาจะใส่ท่ออะไรไม่รู้ที่มีเกียร์วัดนะครับ เนี่ย หน้าตาเดิม หม้อน้ำเดิมห้องเครื่องเดิมหม้อน้ำสะอาดสวยเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะครับคันนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ เอาแบบสวยๆเลยนะครับ ลูกค้า ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0626966229 ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ล้อแม็กขอบ18อีกต่างหากยางใหม่ๆเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้เอาไปใช้งานสุดคุ้มปี15จัดได้เยอะนะครับ จัดได้เยอะนะครับจัดได้400,000 กว่านะครับ ที่ผมดูเรทนะครับทางของธนาคารนะครับ400,000 กว่าเนี่ย440,000ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ขาย นะครับถ้าใครอยากฟรีดาวน์เขาจะถามว่าฟรีดาวน์เท่าไหร่ ถ้าฟรีดาวน์440,000ก็จะจัดได้นะครับ จัดได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ขายนะครับ ผมจะขายอยู่ที่นะครับ395,000 บาท 395,000 ราคานี้รีโวเลยนะครับ ลูกค้ารีโวนะตัวปี15นะครับคันนี้ถือว่าสวยนะครับ ได้ยางได้แม็กนะครับขอบ18มีกล่องโหลดหลังด้วยนะครับ ตัวนี้มีกล่องโหลดหลังถ้าไม่ชอบเราก็ยกขึ้นให้ได้นะครับแล้วร้านผมมีเครื่องมือนะครับ ไม่ยากถ้าใครอยากได้ทรงนี้จากสวยๆแบบนี้ ก็ได้นะครับ ก็ได้ไม่ ผมเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ผมเดี๋ยวผมจัดให้ คันนี้นะครับ ลูกค้าถ้ามีเครดิตนะครับ ถ้ามีเครดิตหรือเครดิต ดีก็จัดเต็มก็ได้นะครับ395นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 062-696-6229 นะครับ ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ วันนี้ขอให้ลูกค้านะครับ ได้ดูคลิปตามผมให้ดูรถคร่าวๆก่อนนะครับ เป็นที่เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ฝึกดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะชำนาญในการดูรถนะครับ ดูก่อนตัดสินใจนะครับ ในการซื้อ รถยนต์มือสองคำนวณค่างวดนะครับคันนี้ก็งวดก็ไม่แพงนะครับลูกค้าเนี่ยถ้าดาวเยอะก็งวดไม่แพง 6,000 กว่าบาท84 งวด 6,000 7,000 ผมไม่มั่นใจ มันอยู่ขึ้นอยู่กับ ในเรื่องของลูกค้าด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาเดี๋ยวผมจะคิดคำนวณค่างวดให้หรือ add ไลน์มาที่ 0626966229 ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ